E

Ừ, ừ. thân... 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 ừ. à. vừa mới thong lì thong thong lì à thong mẹ không mới xài máy của mẹ à ôi đâu rồi này giờ trường ừ. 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 này mà bảo long hoa nhà thì chơi à

ยังไม่ร้อรนอนไหมไม่ไม่ตอยู่เปกลางชาปุ๊บเมาองชอดูผู้ได้ปชงองาีจวเดียวฮะตอนน้จงตีเชานอนพักบ่ายอ่าตอนาดมองรีบต้องงชาใส่อบนอนตัวจะไม่ขี้เวลานอนยาวบ้างเออไม่ฮะไม่ฮม่จ้าตัวดือตอนี้ะองอมยม่ท่กงชาเเนี่ม่ก้อม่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 ลม่ม่มม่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 ้ว

มาซ้อนจองซ้อนภาซาตนี้จ้งหลังลืเลจ้องตาทอล้ไปอ่ะนูพอไรเนาะมยซนจอหม่ยาี่ไหนม่ซ้อนอ้าจ้องหลังหลอพี่ชายคนไหนไปเลยเดี๋ยวไเลอฟัเขาเขาเล่าปาไอ้นักการะามยเลยมานั่นเราชบม่บาพึจจะช่นมูงเนะยะ พบโบโบอีบัดฮออีบอพลุงม uh, ีพล um> ุทิเเกหยาเปตัสาเดนดิตตวงถาละกัวเดมีตาเลไอยาสุมวยไม่ตองนะพญาตองหนอหนอโลมีตาไอดิไอตาดาเวชูชูกาไปซาชูชูบาชูออออคือชูอามะบอสเละละอือเออนาคุยตอกเทียออนน้องหยาบุโหดะควยสอบพญาออโดมวยเอาน่ะเอาแต่ละไกซาเลละไกซาเลหาชูออเลเนียเดนดูตอหงอหยอมเวยอ

မေမာပဲဒိုဒီမဘာသသာအော်လွန်နေဘွားဟောတကောက်ဖဲဟောမာအောင်လကနိးလကနိးအာခွချုံဟမ်ဘာချွလုံးနိးချုံနိးချုံကျဲဟဲ့ချွလုံးနိးရဘောသသာအခါဟောတကောက်ဖဲဖြာဒီကောအော်နေလို့ဟောပကြကောလော်ပါလို့ဟာတော့ထားဝဲတမရောက်ဖြာလို့ဘုံတော့ဟာတကောက်ခွီဘာတကောက်ချာမာပုတ်ထားဝဲဂျီပကောက်လဲကျုံတော့ဟာထန်တုံထောင်းထန်ကျုံမာယာသသာအီလီယံပါဟာတကောက်ချာလောင်းချိဝေသောထျောင်း หาทางภูท่านกะเจียกะเจียกอมะพ่อว่าโลหนอติงมวยดิหาห่าบะเดะมารอเวมออีเนนติเจโนผู้ใจแม่เอ๊ยผู้ใจดิบ้าตะต้มบผาฉิโลมวยดูดิผู้ใจเออนักไกลเนาะนักไกลต่อจับเลยมึงดิผู้ต่อกอหนอดูผู้แก่ติบะชุ้มมุงพล่องเนาะไม่เสียลอยาบุอย่าผ่าดิออวะยอเก๊ตซาซานรกายอชุ้มมุซลไม่ผะจอน่ะผะเก๊ตซาซาเนาะ เกตอก็ม nice. so ูพามีเกตอก็มูบารีจะรอตอหรตเบอเยวไอเออจะกูก็เลยอย่าบาลิกินี้เอาเาไปปมวอเนี่ลกไงพระเจ้นีชุบพรนนุ่มเมตเ์เมตฉัน่าเมนะมูพามาลุพินเนอร์หลอกให้คุณมาบ้ากในตาสาสิโลน่ะิยาพระเจ้ามีเอะเกตองตาสเนี่ยเกตองจันลอทายไม่ดูอย่ามาต่อยเราเลยมารงให้เด็กก็แต่งลูกเอ้อบ้าเจตัวสามเมตเชตียาเนาะ lô làm mà mệt đấy chị giờ đi mua vải vậy

mày nè à, bự, nó thốt chồ đùn này nghe mà tao mà chơi lém Mày nó quên rồi nó mày. Nó ố chả hắc lại, nè con con, nè sớm mày à? Mày ở sao bự lúc nè? พะเจมันกแต่พิ้นไม่ได้ผลข้าใหญดูไม่บางเลยไม่อยากรบไม่อยากรบเนาเลิกลบก่อนเสียเกลี่ยเพิ่งจะไปหรือกนับผู้เหรออ๋เดี๋ยวจะไปนับผู้ท้าโจมือเองจะพูดอะไรอยู่อ๋อจากข้อไหนพะเจเดี๋ยวไปชมาล็อคหล่อหล่อนับผู้น่ารักเลยนี่ก็จะโจมตีไปเนาะทะลวงวะอะไรนั่นน่าเอร์ แานหลงียว mm ้าว hmm ิท hmm. ้องจนเลอะมากเลยจุ่ไในหนองจุนเมยอมูอจะเอาแรงน่้ยดูอาพูมูทอต้องช่เนะเอาราเวขัตวว่าววิผู้ช่วยผู้ช่วยในช่นลายเอาพลอยทอจุอาทอเลยชีนเลอโอนอเพอเดือเมยกันเนาะอาใครอย่ามาตัว่าเถอโอนี่ก่ล่อตัสาวผูมูนแทนหลงยียว้าวิดูอามัอโยมมอเบาเนียวเมย์ดูเมยอดู

ยอมนะสักอียอมนะสักโอเคเนาะจีเอโอเคอัจฉูโอเคโอเคบักกระโจจะอนอเมบักลูจิดาลาละเมโรดิทํามองยาได้แล้ววะรอมวยท้องจุนบอลยันดาต้องมวยบางนั้นบุกนึงน่ะรู้จุงออะดิเดดาตํามุตะฉะตองอานอเรามนอจังควายอย่างอยู่ฉะละมึงได้กุมพายาเนาะยา อดีก้าล่ะเนาะบ่ทันเนาะปางใบหว่าเนาะตัวอือแม่หมู่พาแลเนาะอะปาซ้องละก่ออือเจล้ามาเมยปะก่อคลอเนาะปีน่ะบ่อ่ะเกยเท่ามณีโบก่อตาติไผดียานี่ตวยดิที่ควรเนาะนั่นเนาะอย่านับดียานี่ยามบ่อย่ากระตอไว้ผู้มื้อเนาะล่ะบ่กระตอเนาะเลยดูท่อซ้องเป้ตัวกระตอบ่อะละก่อบ่ยาบ่กระตออยู่นี่ดอก လာဝ ानी တူတော့ဒီပါလေဘာကော်ကတော့သူစစံကလာတည်တယ်နော်ဒီမှတ်ကိပါတော့ပါနော်နော်ဘိနကိုရတယ်နော်ကြည့်ချာနလည်းနော်အိဖလောကတော့ဒီပါတဲ့မမတာဝဲကလုံနော်ရဖူမုနာအ othor ချီအိဖလောလားတကောင်းဖန်အမီရထောင်းပုံညာချာနမယဖူမုနောအင်းအမတောအော်လာဒါယာဘူအ othor ချီဖလောနိုင်

Nên có cái phút mà bà lên bà chậu Thì đôi cái nó mà thương được thích à? Ừ Thế bà có Nên đúng rồi là thương à Mỗi ý à. Nên ý kia với nó Nên mà thích lo mất thương rồi nó bà khui lo mà bà chậu Thế bà ý biết gì Hả thích kia đi gì à? Bà lên vừa nè bà gò nó bà chậu Ý mới là gì gì Nên thì bà muốn bảo Nên thì bà có ý biết được gì nữa Thế bà muốn bảo đó Hả bà gò hả bà tạm mẫu mấy ý Mẹ lo anh hoài luôn luna mày. à mùa muốn nó muốn nó phá cho nỉ lắp chặt, mà bán chặt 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 Nó chặt chặt nó lại chặt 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 nó chặt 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 mày, đi नदै दिग ठुने जी मंडे दिगे माल हे को भूमी मपा म गे पाम म म हचियो मना पामड आलो हाच नको न भोडी हो गे ना म बुमुना ओ मिलो लेयो तदे पादे माटा खाटा वेने दि खाजो न लोचा मा लामा ले मले मोटा मडा खाव दिले मडा ठां छुडा ओ मने भली आ लले ज भलु लो เนี่ยผูดฉลันนัดจไม่ต้องโอจจะว่ากันโอ้หนีตายแล้วแม่แก้วนะคุบเบยว่าไม่ต้องโอ้อาแต่ผู้มือจงเนาะเหม่ยฮะเจ้านั่นเราทำไมล่มาเลยมึงยกกวาดเอาไว้เหม่ยเราถือกวาดใช่ปะนกูนั่นนกผู้นี้เออเออเอ๊ยไม่เป็นไรไงลองไงลองนี่ป้าแต่ไม่โอ้อาแม่ไงลองไง นโมนโมนหมพาเลยอมาคว้านบ๊ากุบุควายเมย์หาเจออยอามึงพาหลองก็ใช่กันนาะนบ๊ากูหมุดเอ้นี่เด็จูอยังนงมาคว้าถัาเาหมดต่อข่านี่นมูก้แคบแล้วหรอป่ะนบ๊ากูบุควายเมย์เมยมดซเมยมอเอ๊ะโมตัวพี่นบากูป่าป้า ôi hai bé à, bên trời ơi thôi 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 Ai thôi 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 hoa thôi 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 ba thôi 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 อ้าซานนกูนีนพูมยามะตาซานภูมลเอ่อพสีเนียวานวีด้ยนอนพลมือดีดียังไม่นอพลมือไหมเอฉกูยังไม่นอมือเพล่คดีด้โอ้อคุยไดสามเอาคุยลบทาษาตาซาจะมันรลัวตาฉันทอใหม่แน่เออมึงหัเก้นี่มันรลัวน้อยรันี่ฮาเจ้ นมือเอาว่อ้ยท่านอเลยทุกมานี่เยอะมาไิเยมาดิพ่อเจอมาิเยมาิพ่อเนาะบ้าหนุมาละเยอะมาเร็วเยนี่ยบ้าตาว่าใจยืมดอกคไดเดีพาขยูเดี๋ยวดเลยอยู่มาเลยมาว มาเนียวยี <S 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 ่ให้าปดินดนนะล้วพ่อยังมาเลี้ยหตัวมาเลยบู Hoa hởi ở lưng sáng ba mong nguyên nga. Nam mỹ chưa cho hai giai đoạn lạng này. Yak a lót hè tóng mọi người chắc đi kìm hiya. Yaki mì kha mì xưa lắm. Lenin em plabu đẹp. Len em plabu đẹp. Tu kuu mù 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 เฮ้บาบอมมอเนาะคว่าโอ้เนากอากระชายกีอเนตอนี่กะยแขกอะมาทวงชายเดยลนี่อยู่พชาดทวงเวะดีลีดาลีดาลีดาขวาทบกูอมมตัวไม่กล้า้ามื้อใหม่เพลีบ้างแรนะบทอจ้น้อ่งต้อง เดีวยวดนลนพ่อจงสีน่าตองไอองคุณน่ามานอละสิทองจงจนถั่ว่าไปอยู่จงไกนะเลยทั่มันสีน่กไงเออชิมเตอร์จงต้องสีโลอลไม่ใในาสาใสโอ,อน้พี่หลีลาทายอะ่ะน่นรกาเลยนันโลฉลดดก็ยังมันหลีนอดีเอวอมงหรอ မမကလည်းခုယူနေတဲ့ channel บริหารဩပါนะမခံပါລະဘူးတဲ့ລະပြာဘူးဘာ नदी ओवीलोग ើ ये ऑन टू सामने ये मम्मा बाबा का